Save เลย save all เลยนะไปแล้วนะ save all ก่อนปึ๊บ เดี๋ยวค่อยไป สั่งเลยเนี่ยวัดเนี่ยกี่เซนกี่เซนเนี่ยสั่งโง่ตัดมาเลย
2 นิ้วพอ 2 นิ้ว
โง่ไหน
โอ้ยอะไรนะ
โอ้ยตรงพันจิตอะ
ฐานจิตอะ
ที่มันขายอะคริลิก ให้มันสวยหน่อยนะ
อืมใช่ใช่
ถ้าไม่สวยก็เป็นมีเนียม
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
มีเนียมก็จะแข็งแรงแต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่ถ้าอะคริลิกก็จะสวยหน่อย
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าประหยัดก็ไม้อัด ไม้อัดก็ไม่ดีอะมัน
มันจะไม่ติดอะสิไม้อัด
ติดเกลียวไม่ค่อยอยู่
อืม
อะคริลิกแผ่นเดียวได้ไหมตรงเนี้ย
แต่เดี๋ยวไม่ มันก็ได้นะแต่ว่ามันโค้งไงแจ็คต้องคิดถึงพื้นผิวด้วย พื้นผิวมันไม่ใช่พื้นผิวเรียบอ่ะ
อันนี้มันเป็นยางมันจะติดอยู่
อืม
เป็นตัว L ไงมันก็อยู่เป็นตัว L แต่ไม่จะเป็นตัว L ไม่ค่อยอยู่
ใช่ ถูกต้องมันก็ยังคาอยู่ สแตนเลสอะสแตนเลสอะผมหมดแล้วอะอยู่ที่คุณอะพอได้
มีเนียมนี่ตะเลด
อลูมิเนียมอะ
มีเนียมได้
เอออลูมิเนียมที่ตัดเส้นอะหมดแล้วมั้งผมเอามาหมดใช่ไหมที่ตัดเส้นอะ
ที่ตัดมาแล้วคุณเอาหมดแล้วที่เหลือยังไม่ตัดมีเป็นแผงอ่ะ
อ๋อ เออนั่นน่ะต้องเอาอันนั้นอะมา ทำสองอันเลยเนี่ยครอบอย่างนี้เนี่ยรวมเบ้า
เป็นตัวยูเลยนะ
ใช่แล้วกาสองหน้านะไม่หลุด
อืม เออ
สองหน้าก็อยู่ใช่ไหม
ใช่สองหน้าก็อยู่ท่านะ
อยู่ถ้าเป็นตัวยูยิ่งแข็งแรงใหญ่เลย
ใช่
ตัวยูแล้วอัด 3M เอาไง
ใช่ ทางนั้นได้อยู่แน่นอน
สองหน้าก็อยู่แล้ว ไม่ต้องถึง 3M
ตามเกลียวใส่
3M ก็แน่นอนไปเลยแต่ลอกก็ยากหน่อย ตัวยูก็ดีเหมือนกัน
ใช่ไหมจบเลย
เจาะรูมาได้3ด้านเลยคุณจะเอาติ่งอะไรแขวนก็ได้
อ๋อไอ้แผ่นมิเนียมนี่ก็เจาะรูได้อีกใช่ไหมครับ
เจาะได้ดิแข็งแรงเหมือนเหล็กเลย
มันหนาอยู่ใช่ไหม อ๋อเจาะรูตับเกลียวได้เลย
ต้อง เจาะรู3ด้านเลย
มันก็ไม่หนักเท่าไหร่เนาะเจาะรูกลาง ใช่ไหมยึดนี่ยึดเสา มีของไหมครับทำได้เลยไหมตัวยูน่ะ
ปีนี้มีต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอา คนทำเขาอยู่นี่
แล้วใครใครตาฟพี่พัดตาฟเหรอ ว่างตาฟไหมเนี่ยพี่
แต่วันนี้ว่างพรุ่งนี้ถ่ายพรีเวดดิ้ง
แล้วก็ต้องไปเอาของมาให้พี่ตาฟให้ใช่ไหม นี่ไงมาแล้วไง1080
แล้วก็ต้องไปเอาของ
1080 1080
อ๋อมาแล้วเหรอ channel ไหนนะ
NJ
เจยูทูบเหรอ
YouTube
เข้าไปมันเจอแต่หน้าผู้หญิง
<laughs> ไม่ค่อยได้ขาย ไม่ค่อยได้ใช้ YouTube 1080 J
เจยูทูบเหรอ
YouTube
เข้าไปเจอแต่หน้าผู้หญิง
ไม่ค่อยได้ขาย ไม่ค่อยได้ใช้ เสียอยู่
อืม
เนาะได้อยู่เนาะ
ถ่าย ถ่ายทิ้ง
ก็มันมาใช่ไหมแต่นานมาใช่ไหม
ดึงขึ้นแป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่
ได้อยู่แล้ว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
นี่วันนี้กับเมื่อวานเป็นไง
10 11 สอง สาม สี่ 15 วิ
ฮะ
15 วิ
แล้วเมื่อกี้ทำไมรอบแรกไม่ขึ้น
YouTube
พลาดตรงไหน
ล็อกอินไม่ถูก
อ๋อ อันจัดซับซ้อนซ่อนเงื่อน
เดี๋ยวผมรอของพี่พัดอีกตัวนึงลอง stream ดึงขึ้นพร้อมกัน
5 วิ
ดูดิมันจะแย่งกันแค่ไหน
จะไหวไหม
แล้วเมื่อกี้ทำไมรอบแรกไม่
เดี๋ยวผมรอของพี่พัดอีกตัวนึงลอง stream